ส่วนที่จังหวัดยะลาครับจัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีและเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทานแฟชั่นแห่งความยั่งยืนครับ ที่หอประชุมปาล์มศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนางฉลวยพงษ์สุวรรณประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลาเป็นประธานพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีและเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนเป็นการรับรองคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานสากลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับช่างทอผ้าผู้ผลิตผู้ประกอบการจำนวน 25 รายและส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อนำไปถักทอผสมผสานกับลวดลายภูมิปัญญาท้องถิ่นตามความคิดสร้างสรรค์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นให้ดำรงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยโดยมีนายวัชระธรรมปัญญาสกุลพัฒนาการจังหวัดยะลาประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอทุกอำเภอหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประชาชนจังหวัดยะลาและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีนี้ครับ
สำหรับแบบลายผ้าสิริวัชราภรณ์เป็นลายผ้าที่ได้ทรงศึกษาค้นคว้านะครับจากลวดลายผืนผ้าจากทุกขั้วภูมิภาคของประเทศและก็ทรงนำมาออกแบบเป็นลายผ้าพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับโดยได้มีการพระราชทานนะครับแบบตั้งต้นเอาไว้ 4 ประเภทได้แก่ผ้าประเภทกาบบัวนะครับผ้ากาบบัวผ้าประเภทผ้าจกนะครับผ้ายกบิดและก็แพรวาครับรวมไปถึงผ้ามัดหมี่และก็ผ้าประเภทบาติกซึ่งก็สามารถที่จะนำลายพระราชทานทั้ง 4 หลักนะครับ 4 ประเภทไปถักทอผสมผสานกับลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่นตามความคิดสร้างสรรค์ในส่วนของจังหวัดยะลาเองก็ได้มีการดำเนินการในการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความมั่นคงนะครับให้กับช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมผู้ผลิตรวมไปถึงผู้ประกอบการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้สามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อที่จะเพิ่มวิถีชุมชนที่ยั่งยืนนั่นเองครับ